ทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ซาปาประเทศเวียดนาม ซึ่งวันนี้นะคะเรามากับฟีทราเวลเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นไง ตอนนี้นะคะเราอยู่บนเครื่องแล้วเป็นของสายการบินแบมบูแอร์ไลน์คือที่นั่งกว้างมากเลยคนที่นั่งกว้างไหมคะคุณแม่ที่นั่งกว้างมากคือแบบเบาะนั่งสบายมาก เฮ้ทุกคนคะตอนนี้เราถึงที่ฮานอยกันแล้วอย่างที่บอกไปแล้วก็เมื่อกี้ไกด์นะคะ ให้เราไปทานอาหารก่อนเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ซาปากัน ซึ่งจะต้องนั่งรถทัวร์จากตรงนี้ไปยังเมืองหลาวกายอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เลยให้ทานอาหารรองท้องก่อนนะคะ นี่ทุกคนคะเรามาห้องอาหารเช้าของโรงแรมแล้วซึ่งห้องอาหารนะเขาจะเปิด 6 โมงถึง 8 โมงเช้าเลยนะ ก็คือทานได้ยาวๆ 3 ชั่วโมงเลย แล้วก็รายอาหารเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือจะมีแบบเป็นข้าวเป็นข้าวต้ม ทุกคนมันสวยมากเลยอะพอ
พอแดดเริ่มออกอ่อนๆนะร้อนค่ะร้อน
แดดออกใช่แต่ว่าสวยแล้วก็พี่ไกด์บริการดีมากแบบว่าเรียกถ่ายรูปได้แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะคะก็คือถ้ามาคนเดียวก็คือสามารถเรียกพี่บีได้เลยพี่บีแบบพร้อมช่วย
ใช่
support ทุกอย่าง
ถ่ายสวยด้วยนะคะถ่ายสวย
ชิงเดี๋ยว คือจุดชมวิว ที่ไกด์ให้แวะชมมันสวยมากเลย แต่ว่ามันแอบร้อนเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีแบบคนขายของตรงนี้ แต่ว่าพี่ไกด์แนะนำว่าไม่ต้องซื้อนะคะ แบบไม่ต้องถามไม่ต้องใส่ใจเดินผ่านไปได้เลย
ไม่ใช่แล้วแบบ
เพราะว่าเหมือนแบบถ้าเราซื้อเหมือนจะส่งเสริมให้เด็กๆเขาไม่ไปโรงเรียนมั้งที่เคยฟังมานะคะ ตอนนี้นะคะเรามาทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรม ซึ่งทางทัวร์เนี่ยจะจัดอาหารให้เราด้วยเป็นหม้อไฟนะคะ แล้วก็มีแซลมอนด้วย ค่ะเรากำลังรอขึ้นกระเช้าไปขึ้นรถไฟฟานซิปันนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ตึกซันพลาซ่าก็สามารถเดินมาจากโรงแรมได้เลยประมาณ 100 เมตร ประมาณ 2 นาทีถึงแล้ว แล้วก็จริงๆพี่ไกด์เขาจะจัดการให้หมดเลยนะคะ เรื่องซื้อตั๋ว คือเราก็คือแค่เดินมาแล้วก็มารอกับเพื่อนๆ ก็คือไปด้วยกัน แล้วก็1กระเช้าเนี่ยมันจะขึ้นได้ประมาณ 25 คนนะคะ หลังจากที่นั่งกระเช้ามาประมาณ 20 นาที ตอนนี้เราขึ้นมาถึงยอดเขาฟานซิปันแล้ว อากาศข้างนอกโดยประมาณนะคะ 9-12 องศา ก็คือใครที่เป็นคนขี้หนาวอ่ะ ก็พกเสื้อกันหนาวมาด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปคือไปจุด สูงสุดข้างบนอีก ที่มันจะต้องเดินบันไดประมาณ 300 ขั้นนะคะ แต่ว่าก็มีกระเช้าขึ้นไปราคาเนี่ยไปกลับคนละ 270,000 ดองนะคะ ก็คนตอนนี้นะคะ เราถึงที่ยอดเขาฟานซิปันแล้วนะคะ ที่ความสูง 3,143 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนาม แล้วก็สูงที่สุดในอินโดจีน ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีนนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วมันก็จะมีธงหลายประเทศเลย เราก็สามารถมาเลือกธงแล้วก็ถ่ายได้ด้วยนะ นี่นะคะคือโรงแรมของเรา ซาปากรีน นะคะกำลังนั่งรถรางรอบซาปาหนึ่งรอบเขาขอ 250,000 ดอง แต่ว่าถ้าแบบไปรับไปส่งแบบรอบเดียวอะเขาจะคิดคนละ 10,000 ดองนะคะเขาก็ Good morning ค่ะ เช้านี้ at ซาปานะคะ วันนี้อากาศแอบเย็นกว่าเมื่อวาน อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ นี่คือเราทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้ว เรากำลังทำเวลาไปถ่ายหน้าซันพลาซ่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไกด์นะคะจะนัด 8 โมง ตอนนี้ 7:52 ละ วิ่งค่ะวิ่ง ให้ไวให้ไว เรากำลังจะนั่งรถออกจากซาปาไปลงที่ฮานอยนะคะ ซึ่งจะถึงฮานอยประมาณ 3 โมงถึง 4 โมงที่ไกด์บอก ก็คือตอนนี้ประมาณ 8 โมงใช่ไหมคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก็ระหว่างทาง 2 ชั่วโมงเราจะแวะที่ร้านเยื่อไผ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปนั่ง นี่จุดพักรถ ก็มีของขายด้วย นี่ที่พี่ไกด์พาเรามาทานนะคะ ซึ่งพี่ไกด์จะจัดโต๊ะหนึ่งประมาณ 8 ท่านนะคะ แล้วอาหารเยอะมาก อาหาร 8 อย่าง ตอนนี้นะคะ เราแวะกันที่วัดเฉินกวง ซึ่งเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ถึง 1,500 ปีของเวียดนาม ซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่เจดีย์สูงๆอันนี้ นะคะ แล้วก็เขาเพิ่งจะมาทำให้มันยิ่งใหญ่ ซึ่งที่วัดเฉินกัวอันนี้นะคะ จะเน้นขอพรเรื่องสุขภาพ แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจก็มาขอเพื่อความร่ำรวย ดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงโบสถ์แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักแล้ว แล้วก็เรามาถึง5 โมงเย็นรถมันก็เลยติดนะคะ แต่ว่าโบสถ์สวยมากเลยนะคะพอตอนคืนมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะ มันก็จะเปิดไฟด้วย อันนี้นะคะก็คือร้านกงคาเฟ่ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นร้านที่มันจะเปิดทุกที่ที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนามเลย ก็มีทั้งแบบฮานอยโฮจิมินห์ฮอยอัน ดานังนะคะ มีทุกที่เลย แล้วก็กาแฟที่เป็น signature เขานะคะ จะเป็นกาแฟมะพร้าวแบบปั่นอร่อยมาก คือถ้าใครจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบทานหวานเราก็สั่งเป็นหวานน้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นร้านที่เขาจะเป็นธีมแบบทหารเวียดนามเขาก็จะแต่งแบบเป็นแนวแนวทหารเวียดนาม แล้วก็ จุดเด่นคือเขามันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ คือถ้าใครชอบกินกาแฟมะพร้าวนะคะ ต้องมาร้านกงคาเฟ่นะคะ เรานะคะจอดที่ถนนสาย 36 แล้วเราก็จะข้ามมาตรงสะพานแดงมันก็จะเป็นที่จะมีเต่า ที่เขาบอกว่าจะมีตัวหนึ่งที่ตายแล้วกับอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายนะคะ ค่าเข้าอยู่ที่คนละ 30,000 ดองนะ นี่ทุกคน ถนนสาย 36 นะคะ คือร้านอาหารมันเยอะมากแล้วเขาก็จะแบบนั่งกับพื้นกันอย่างเงี้ยก็เลือกได้เลย เมื่อกี้ว่าอย่างทานร้านนี้ไป มันก็จะเป็นแหนมเนือง แต่ว่ารสชาติมันจะออกแบบ บอกไม่ถูก นี่มา recap นะคะ ย่านถนนสาย 36 อ่ะ มันก็จะมีร้านของกิน แล้วก็ร้านของฝาก ร้านขนมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันก็จะแบบเป็นตลอดทั้งเส้นเลย แล้วก็ถ้าเราชอบทานร้านไหนเราก็เข้าไปเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านก็จะขายคล้ายๆกันหมด แล้วก็มีบั๋นหมี่ด้วย มีคาเฟ่ด้วย เยอะ มีเฝอ แล้วก็มีแหนมเนือง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เราพักที่โรงแรม CWD นะคะ ในกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นห้องใหญ่มาก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นห้องมุมพอดีนะคะ ห้องน้ำของเขาก็คือใหญ่มาก แล้วก็เตียงของเขานะคะ จะมีทั้งหมด 2 เตียง นอกจากนี้นะคะ ยังมีฝั่งที่เป็นแบบโต๊ะรับแขก feel นะ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีระเบียงนะคะ สามารถเปิดออกไปชมวิวฮานอยได้นะคะ ฮานอยยามค่ำคืน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเจดีย์เสาเดียว ซึ่งเป็นวัดที่สร้างมาที่101 ปีที่แล้ว แล้วก็เขานิยมมาขอพรได้ทุกเรื่องเลย ความรักสุขภาพ การงาน การเงินนะคะ แล้วก็วันนี้เราเข้าสุสานลุงโฮไม่ได้เพราะว่าต้องทำเอกสารมาก่อนนะคะ ช่วง8โมงถึงเที่ยง คือถ้าหลังเที่ยงไปคือเข้าได้แต่ว่าเราไม่ทัน ก็ทุกคนคะรอบนี้นะคะมะเหมี่ยวมาเวียดนามกับบริษัทของ Feed Travel นะคะ ซึ่งเขาก็จะรับจัดทัวร์นะคะ ซึ่งรอบเนี้ยที่มาเป็นเวียดนามซาปานะคะ ซึ่งจะบอกว่าพี่ไกด์ดูแลดีมากๆ เราจะมีไกด์ที่เป็นไกด์คนไทยที่ดูแลเราตั้งแต่สุวรรณภูมิ ก็คือช่วยตั้งแต่เช็คอิน ยันเดินเข้า gate แล้วพอถึงที่สนามบินที่ ‘ฮานอย’ เนี่ยเขาก็จะแบบดูแลเรื่องรถให้เลย ซึ่งพอเรามาถึงที่ ‘ฮานอย’ แล้วนะคะ ก็จะมีพี่ไกด์อีกคนนึงซึ่งเป็นไกด์ ที่เวียดนาม แต่เขาสามารถพูดไทยได้ชัดมากเลยนะคะ ทุกคนก็จะมาดูแลเราตลอดทั้งทริปจนถึงตอนที่เราเช็คอินขากลับก็จะดูแลช่วยยกกระเป๋าให้คือสบายมากๆ คือบอกเลยว่าเป็นการมาทัวร์ที่ประทับใจมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามาแต่ตัวจริงๆ ค่าใช้จ่ายในการมาซาปาเนี่ยราคามันก็จะแตกต่างกันในแต่ละช่วง แต่ว่าใน rate ราคาแบบว่าโอเคเลยถ้าเทียบกับบริการแล้วก็มื้ออาหารที่เขาพาไปนะคะ เพราะว่าเขาพากินดีทุกมื้อแล้วก็โรงแรมเนี้ยก็จะเป็นโรงแรมระดับที่แบบค่อนข้างดีค่อนข้างโอเค แล้วก็ทำเลดีแบบเดินทางสะดวกไปเที่ยวกลางคืนเงี้ยสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะมาถามผู้ร่วมทริปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ บริการสุดยอดค่ะดีมากๆเลยค่ะ
เอ อ
10เต็มไม่หักครับ
เอ้ยถ้าอยากมาเวียดนามต้องมากับ
ฟีค่ะ
Fish Travel
เย้ขอบคุณค่ะ